สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมซ่อมเครื่องให้ลูกค้าที่เอามาซ่อมที่ร้านเนาะ แล้วก็มีหัวสีนะครับ เลยทำไม่เสร็จเลยนะครับ หัวสีที่ลูกค้าส่งมาทำนะครับ จัดเข้าระบบงานหนัก เพราะว่าพรุ่งนี้ผมนัดขนส่งเข้ามาเอาเครื่องนี้นะครับ แต่เพิ่งทำเสร็จครับ เครื่องนี้จะไปอยู่ที่นาราธิวาสนะครับ ติดชุดร่อนบนนะครับ ร่อนเศษฟาง แล้วก็ร่อนล่าง ปรับแต่งมอเตอร์ให้นะครับ แล้วก็จัดเข้าระบบนะครับ ทำให้ระบบสี 100% นะครับ ยังไม่เทสนะครับ วันนี้ผมเพิ่งทำเสร็จ
ผู้ใดมาถามแม่ รู้จักเฮือนช่างตุ้มบ่ ถามแม่อีทวง
ครับ
แล้วสิไปบ่
<laughs> ลูกค้าหลงใช่
ช่างตุ้มเฮ็ดโรงสีติครับ เพิ่นว่า เจ้าแล่นรถของเจ้าไป เจ้าไปเลี้ยวเข้าทางที่เฮือน แต่พอดีเจ้าแล่นรถไป เจ้าเห็นร้านค้า ถามเลยว่า บ้านช่างตุ้มอยู่ไสวะ บอกมาบ่
มาฮอดอยู่ยาย แล้วก็
ไปบ้านน้อยพุ้นแหม
เครื่องนี้ลูกค้าจะเอาไปสีข้าวขายนะครับ ก็มีติดชุดร่อนบนนะครับ และก็ร่อนล่าง เพื่อที่ให้เม็ดหญ้ามันออกนะครับ พรุ่งนี้ผมจะเทสแต่เช้าและก็จะแพ็คส่งนะครับ แล้วก็มีเครื่องของใครอีกบ้างเนาะ แล้วก็มีเครื่องที่ติดมัดจำนะครับ ติดมัดจำหนองหานนะครับ เครื่องข้าวกล้องสองระบบนะครับ เครื่องสีข้าวกล้องสองระบบ แล้วก็เครื่องแซม 10 ติดมัดจำนะครับ บ้านนาว่า นครพนมครับ แล้วก็เครื่องแซม 10 เครื่องนี้นะครับ รอชมนะครับ เครื่องแซม 10 จัดเข้าระบบ จัดเข้าระบบนะครับ ลูกค้าแบบเอาเต็มแม็กเลยนะครับ จัดเข้าระบบแล้วก็ติดชุดร่อนหน้าของแซม 8 นะครับ ร่อนของแซม 10 ไม่ตอบโจทย์นะครับ ให้ผมแปลงเป็นร่อนหน้าของแซม 8 ตัวนั้นครับ แล้วก็เครื่องนี้อยู่ยางตลาดนะครับ แล้วก็มีบึงกาฬนะครับ เครื่องบดรำมือสองนะครับ พี่เขาจะมารับ เครื่องนี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ รอรับ แล้วก็อะไหล่พวกหน้าแปลนนะครับ ของจะเข้าพรุ่งนี้ เครื่องนี้รอดูระบบเทสการสีกันครับ พรุ่งนี้ได้ชมกันแต่เช้านะครับ ผมเพิ่งทำเสร็จนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ เครื่องนี้ผมจบให้ลูกค้า 14500 นะครับ ส่งนาราธิวาสนะครับ รอชมนะครับ รอชมการสีข้าวพรุ่งนี้นะครับ